อ่าครับผมกลับมาอีกครั้งกับ บางแสน ปลายหาดบางแสนกันแล้วนะครับผมเราก็จะทำตามสไตล์ของเราก็คือจะพาเดินดูทะเลในเช้าเย็นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คือวัน เสียงมันจะไม่ค่อยเข้าถ้าหัน ถ้าหันหลัง ก็ สำหรับเช้านี้ก็แปดโมงยี่สิบสามแล้วนะฮะ เออ ผมก็จะมานั่งกินกาแฟ ท้าคลื่นวันนี้เปียกไปแล้วครึ่งตัวแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราเตรียมมาเปียกอยู่แล้ว น้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้วนะ ขึ้นไปตั้งช่วงเช้าแล้วแล้วก็จะลงช่วงบ่ายแล้วจะขึ้นอีกรอบหนึ่งช่วงเย็น เดี๋ยวพาเดินดูแถวแถวนี้กันต่อโอ้โห เราจะโดน คลื่นซัด เด็กๆเขายังสู้ไหวเลย ขยะมาจากไหนครับมาจากท้องทะเลมาจากผู้คนนะครับผมคุณวิ วิสรุต ขึ้นขึ้นลงลงอันแน่นอน สวัสดีมากโตะ มากโตกีดกลับบ้านหรือยังกลับโคราชยังแก ไม่มากับไอ้น้อยไอ้น้อยจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะไม่เห็นมันทักทายอะไรมากันเลย แต่ดูดิขยะมันก็มาจากลมมรสุมมาจากท้องทะเลนะครับผมมันสะสมอยู่ในท้องทะเลแล้วมันก็วนมาเรื่อยๆตามฤดูกาลตามช่วงลมที่มันพัดพามาดูดิ แต่เดี๋ยวสายๆหนึ่งก็จะมีทีมงานเทศบาลเขามาเก็บกวาดแล้วนะครับผม ก็ใครมาช่วงเช้าก็ต้องเผชิญ ชะตากรรม กันเล็กน้อยนะครับที่ต้องเห็นขยะเยอะแยะมากมายแต่ว่านั่นก็เป็นผลพวงจากน้ำมือของมนุษย์เรากันเองนี่แหละที่ท้ายสุดเราก็ทิ้งมัน ไม่รู้จะลงถังหรือไม่ลงถังนะแต่ท้ายสุดมันก็ไปอยู่ในท้องทะเล ที่ผมเจอแปลกๆนะฝาชักโครกอะไรนี้ เนี่ยเห็นไหมเห็นข่าวบางทีมีตุ๊กตายางลอยมาอยู่แถวหาดวอนภา ซึ่งแน่นอนผมว่า หนึ่งใน หนึ่งในพี่เล็กเนี่ยนะพี่เล็กที่อยู่ในเนี้ยเดี๋ยวพี่เล็กจะโผล่มาพี่เล็กเป็นคนทิ้งตุ๊กตายางอะนะ <laughs> โดน มีแมงกะพรุนไหมครับมีครับผมเป็นช่วงเวลาของมัน เปียกตลอด นินทาอีกแล้วอายเขาเออเหอะอายอะไรล่ะ ชอบโชว์จะตาย <laughs> ผมผมเล็กครับโอ้โหโชว์ตรงไหนเนี่ย อ่ะเอาสักคันไหมเจ็ตสกี วันนี้เปียกแล้วไม่ต้องเกรงกลัวแล้ว โอ้เดี๋ยวทรายเข้ารองเท้าเราแน่เลย มีมีลมลมใช้ได้อยู่ชิวๆอยู่นะไม่อบอ้าว ไม่อบอ้าวอากาศยังไม่ร้อนเช้านี้ เขาเอาทุนออกไปไหนเขาทุนออกไปไหนเขาน่าจะเก็บเพราะว่ามัน สัมปทานมาหรือเปล่าหรือเช่ามาผมว่าน่าจะเช่ามา น่าจะเช่ามาเช่าได้แค่นั้นแล้วก็มันประกอบกับช่วงฤดูมรสุมพอดีอ่ะฤดู คลื่นแรง อันนี้ปลาวาฬปลาฉลามหัวค้อนนี่ว่ะ ปลาฉลามหัวค้อนนอนตายริมทะเล มันประกอบกับช่วงคลื่นแรงพอดีเขาก็เลยเอาออกอ่ะสวัสดีครับพี่วูดโอ้โหมาแล้วกำลังจะนินทา เห็นว่าจะไป พรุ่งนี้หนูไปค่ะอ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้วัน วัน วัน วันนี้วันเสาร์โอ้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่มีถนนคนเดินนะศุกร์เสาร์เท่านั้นที่มีถนนคนเดิน วันนี้ก็ น้ำยังใสอยู่เช้าน้ำขึ้นเย็นน้ำลง ขึ้นขึ้นลงลงไม่คงเส้นคงวาเหมือนจิตใจของผู้คนเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวจะให้ดูกราฟ เนี่ยถ้าใครมาช่วง ช่วงเช้านี่เห็นไหมตอนนี้เราก็ยังอยู่บนจุดสีขาวๆนี่กำลังลงมา ลงต่ำสุดตอนเช้านี่ก็ประมาณช่วงบ่ายสองนะแล้วก็จะมาขึ้นอีกทีประมาณหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มขึ้นสูงสุดในรอบรอบเย็น เห็นไหมใครจะเล่นน้ำมันแค่ช่วงนี้เองนะช่วงเช้าที่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็ร้อนอ่ะ ทุ่นลอยน้ำเขาเก็บแล้วนะครับผมวันนี้ไม่มีทุ่นแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นการเช่ามา แล้วก็มันประกอบกับช่วงนี้มันคลื่นแรงมันก็ไม่เหมาะสำหรับเอาทุ่นมาให้คนไปเล่นกลางทะเลนะ ผมว่าเขาก็เลยเก็บไปนะเก็บไปวันวันสองวันก่อนเองอ๋อโซนดีเลยชิลเลยโซนนี้นะปูเสือนั่งก็ต้องโซนนี้ free zone free zone จะมีอยู่แปดจุดด้วยกันนะอันนี้ free zone สุดท้ายผมว่า free zone สุดท้ายปลายหาดนี่มันเหมาะเหมาะนั่งมากกว่านะ ไม่นับที่ขยะเรียงรายนะ เพราะว่าโซนนี้เรานั่งโซนแถวนี้ใช่ไหมตอนคืนเราก็ไปโซนนู้น แล้วก็ไปเชิงเขาสามมุกผมว่าวิวมันเยอะกว่า ถ้ากลางๆหาดบางแสนนี้มันค่อนข้างจะวิวแบบ plain ๆเรียบๆ สาวโสดไปบางแสนมาแล้วค่ะอ๋อ ไว้หยุดหาคนพาไปดีกว่าไปคนเดียวมันเหงาเออเหอะ อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไร มีแต่คน ใจร้ายเข้ามา เราไม่มีทุ่นลอยน้ำให้เราลงเลยนะเราก็เลยเดินงงๆนี่นะฮะแต่เป็นจุดเขตปลอดร่มปลอดเตียงอันนี้โซนสุดท้ายเลย โซนแรกมันจะอยู่หลังวงเวียนบางแสน สำหรับใครที่อยากรู้ราคาเก้าอี้นะครับเขาก็กำหนดไว้ตัวละห้าสิบบาทนี่แหละ สองคนร้อยหนึ่งแต่ว่าถ้าเกินกว่านั้นเขาก็จะเหมือนกับเขาจะเป็นราคาเหมากันนะโต๊ะละสามร้อยโต๊ะละสี่ร้อยเขาว่าไปแต่ว่ามันมันก็ได้ถูกกว่าคนละห้าสิบอยู่แล้วล่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาในวันที่ผู้คนน้อยที่สุดนะครับผมก็ต้องมาทุกวันอังคารนะครับเพราะว่าวันอังคารเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นวันอังคารที่ตรงวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าตรงวันสงกรานต์วันพิเศษต่างๆเขาก็ไม่หยุดนะเขาก็จะให้พ่อค้าแม่ค้าได้ประกอบกิจการกันนะครับผมซึ่งถ้าใครที่ นัดเพื่อนมาเจอแล้วไม่รู้ว่าจะนัดตรงไหนเพราะว่าหาดบางแสนมันค่อนข้างมีวิวทิวทัศน์ที่ละม้ายคล้ายคลึงกันมากนะครับเหมือนแฝดอินจันเลยทีเดียวเพราะว่า มันก็ต้นมะพร้าวเรียงรายกันนะให้นับต้นมะพร้าวตรงนี้ดีกว่านี่เห็นไหมเขาจะติดป้ายไว้ว่าล็อกที่เท่าไหร่อันนี้คือล็อกสุดท้ายปลายหาดนะถ้าหลังวงเวียนบางแสนนี่ประมาณล็อกที่หนึ่ง มันจะมี free zone กับล็อกปกตินะอันนี้เป็นล็อกค้าขายถ้าเป็น free zone เมื่อกี้ที่ผมผ่านมานี่อันนั้นคือ free zone ที่แปด free zone ก็คือเขตปลอดร่มปลอดเตียงก็ไม่ให้มีร่มไม่ให้มีเตียงให้วางยาวๆแบบนี้เพื่อที่จะให้เราหาเสื่อหาอะไรมาปูมาตั้งกันเองได้แต่ถ้าไม่ปูไม่ตั้งก็ซื้อข้าวของของพ่อค้าแม่ค้าโซนนี้เขาก็จะมีโต๊ะญี่ปุ่นมีเสื่อบริการนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้ากระรอกนะครับผมมาคอยแอบ ขโมยของกินเราด้วยนะมาเที่ยวบางแสนกับใครครับ ผมมาเที่ยวบางแสนกับ จิตวิญญาณของผมเองนะครับผม <laughs> มาคนเดียวก็บอกเถอะ ผมย้ายมาที่บางแสนช่วงโควิดนะครับผมแล้วก็อยู่แถวนี้สิงสถิตอยู่ต้นมะพร้าวต้นใดต้นหนึ่งนะครับเพื่อที่รอคอยคนที่จะมาจุมพิษเราให้กลายร่างเป็นเจ้าชาย <laughs> ถ้าไม่มีของข้างทะเลน่าเดินกว่านี้นะดูรกๆมาวันอังคารนะครับผมแต่ว่าผมว่า ก็ ก็เป็นบรรยากาศสีสันดีนะผมมาช่วงโควิดนะช่วงโควิดมันล็อกดาวน์เซเว่นยังไม่เปิดเลยห้างร้านผู้คนนี่เงียบไปหมด ตอนนั้นนึกว่าตัวเองซื้อที่นี่อยู่คนเดียวแล้วก็เดินเงียบๆหงอยๆไม่มีผู้คนอ้างว้างไม่มีบรรยากาศชีวิต มันก็ดูเป็นอีกแบบนะถ้าใครที่อยากปลีกวิเวกก็คงก็คงเหมาะแต่ว่าแถวนี้มันมีผู้คนมันมีชาวบ้านมันมีพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับถ้าไม่มีการตั้งแผงตั้งอะไรนี่เขาก็คงทำมาหากินกันไม่ได้อันนี้ก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่มันต้องมีเกิดขึ้นนะผมว่าอย่างเช่นไปหาจับปงจับปลาจริงๆเขาก็ห้าม การใช้บางอุปกรณ์มันห้ามจับกันไม่ได้นะมันเป็นวิถีชีวิตที่มีมาตั้งแต่นมนานชาวทะเลก็ต้องออกเรือหาทะเลห้ามตกปลาพอเข้าใจได้เพราะว่ามันผู้คนเยอะแยะในบางบริเวณการแกว่งคันเบ็ดนี่มันทำให้อันตรายต่อนักท่องเที่ยว แต่ห้ามจับปลานี่มันห้ามค่อนข้างลำบากเพราะเขาก็ทำการประมงมาตั้งแต่นมนานนะ ฟัง ปู่ย่าตายายแถวนี้ที่รู้จักแกก็บอกว่าตอนสาวๆแกออกเรือไปทุบเขาเรียกทุบนะไปทุบหอยนางรมอยู่เกาะสีชังอะไรประมาณเนี้ยไปตั้งแต่เช้าเย็นกลับอะไรประมาณเนี้ยชีวิตก็เป็นมันก็เป็นเช่นนั้น ตั้งแต่นมนานกาเลก่อนที่จะเปิดการท่องเที่ยวก่อนจะมีผู้คนรู้จักบางแสนสมัยก่อนมันก็เป็นแค่ชายทะเลที่รกร้างว่างเปล่า เราก็โม้อะไรไปเนี่ยเราคนหนึ่งชอบไปบางแสนของกินเยอะดีค่ะ ลิงไซส์กับท้องทะเลนะ โซนนี้น้ำถึงที่นั่งเลยแต่มันก็จะลงแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟกราฟน้ำเพราะว่ามันสูงสุดไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมสูงสุดไปแล้วในรอบเช้ามันก็ค่อยๆลงมา แล้วมันก็จะขึ้นอีกทีเดี๋ยวซูมหน่อย เห็นไหมสูงสุดไปแล้วเราอยู่ตรงจุดสีขาวเนี่ยกำลังกำลังลงมามันจะลงมาต่ำสุดก็ช่วงบ่ายแล้วจะขึ้นอีกทีนึง ก็ช่วงเย็น เราอยากรู้ว่าโซนไหนน้ำสะอาดน่าเล่นที่สุดคะ ผมว่าน้ำโซน โซน โซนนี้แหละอะ <laughs> จริงๆมันถ้ามันไม่สะอาดมันก็ไม่สะอาดทั้งแถบเลยนะ สำหรับหาดบางแสนเพราะว่าหาดบางแสนนี่น้ำมันจะคุณภาพคล้ายๆกัน แต่ว่าโซนนู่นที่เป็นระเบียงอยู่ตรงนู้นนะ อันนั้นมันแหลมแท่นมันลงเล่นน้ำไม่ได้โซนนั้นน้ำจะใสกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ทรายทรายแบบผสมโคลนแบบหาดบางแสนเท่าไหร่นะปลายหาดบางแสนทรายมันจะผสมโคลนอยู่บ้างมันจะดูดำๆอยู่บ้าง แต่ถ้าโซนแหลมแท่นนี่มันจะมีเปลือกหอยเปลือกอะไรที่เป็นสีขาวๆอยู่เยอะพอเห็น พอมันอยู่กับน้ำแล้วมันก็เลยรู้สึกว่ามันใสนะ ของกินเพียบคืนนี้มีถนนคนเดินเมื่อวานอยากไปบางแสนโซนไหนครับตรงนี้ตรงนี้ปลายหาดบางแสนนะครับ free zone ล็อกที่แปด free zone ล็อกที่แปดปลายหาดบางแสนติดกับแหลมแท่น ถ้าจากวงเวียนบางแสนมาทางด้านขวานะ หันหน้าให้มัน วนมาทางขวาวนมาทางขวาถ้าวนซ้ายนี่จะไปตรงนู่นหาดวอนภา วนขวานี่จะมาทางเขาสามมุกครับจะเป็นปลายหาดบางแสนล็อกที่แปดสิบสี่อันนี้ free zone ล็อกที่แปดนะ จอดรถริมทางได้อยู่ไหมได้ครับผม แต่พัทยาเขาเริ่มไม่ได้นะเขาเริ่มไม่ให้จอดแต่แถวนี้ก็จอดได้รถยังไม่เยอะนะวันนี้เห็นไหม รถยังมีที่จอดให้เสียบอีกเยอะเลย เออยังไม่ถ่ายรูปลงเพจเลยนี่ว่าวันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลง ตอนนี้ น้ำกำลังลงนะครับผม เห็นไหมดูจากกราฟนี่น้ำกำลังลงครับผม คุณชลบุรีที่รักนี่มันเป็นเพจใช่ไหมครับ คนติดตามเป็นหลายล้านเลยนี่นะผมไปส่องดูอยู่ แนะนำที่พักแถวๆนั้นหน่อยครับถ้าแถวบ้านผมนะแถวแหลมแท่นนี่ก็จะเป็น ง่ายสุดเด่นสุดเลยโค้งเลยโรงแรม เอส ทู <laughs> หรือไม่ก็ The Set นะครับผม The Set ถ้าอยากประหยัดหน่อยก็ บ้านๆอยู่เป็น ห้องแถวติดๆกันก็ บ้านพักแจ๋ว บ้านๆเลยไหมบ้านพักแจ๋ว เคลลี่รูมเกสเฮาส์บางแสนรอยัลบีชตึกสูงๆหน่อย ไม่เอา มีแอบส่องด้วยผมเห็นประจำครับ <laughs> ผมเห็นประจำเอ้านึกว่าจะขอยืมเล่นหน่อยอันนี้อันกี่บาทเนี่ย ไม่รู้โอ้โหมีตั้งสองอันขอได้ไหมอันหนึ่ง ฮะไม่ให้
ซื้อมา
โอ้เหรอ <laughs> ซื้อมาอีกโอ้ว่าจะขอยืมเล่นหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินดูกันอีกสักเล็กน้อยไปจนถึงปลายหาดนะครับผมในเช้าวันหยุดกันวันนี้ก็ยังมีถนนคนเดินอยู่นะครับใครมาแถวโซนแหลมแท่นเนี่ยก็ยังมาถนนคนเดินกันได้เดี๋ยวเราจะไปที่ปลายหาดกัน ก่อนที่จะ กลับในช่วง เช้านี้นะครับผม อ่านไม่ทันใครบ้างน้ำใส มากเลยสิครับตอนนี้มันเริ่มจะไม่ใสแล้วนะครับผม เวลาไปกับสามีชอบเที่ยวทะเลมากค่ะขออนุญาตติดตามนะครับครับผม ถ้าไม่อยากเบื่อบางแสนนี่ก็ติดตามไว้ได้รับรอง สักพักเดี๋ยวเบื่อแน่นอนเนี่ยเหมือนเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมาดูตั้งแต่ผมไลฟ์ช่วงแรกๆนี่ตอนนี้เริ่มเบื่อแล้ว <laughs> เตียงผ้าใบยังมีให้เช่าหรือเปล่าครับ มีครับผมมีเตียงมีให้เช่าให้เหมาเลยนะครับผม ทะเลหมอกกับพิมพ์ใจ ช่วงปลายหาดบางทีผมจะมาเจอพวกพี่ๆชมรมคายักวันนั้นผมเดินมาเจอ แถวนี้เลยไปมันจะมีชมรมคายักอยู่มั้งรู้สึกว่า เขามีชมรมแล้วก็ แต่ส่วนใหญ่เขาไปลงแถวบอกแถวหาดวอนภาไม่ใช่มาลงบางปลายหาดบางแสนนัก วันนั้นไปเจอ เลยอยากเล่นเลยถามสนนราคา สามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่าจอบอ <laughs> แพงไป ไม่เบื่อยังอยู่เออเหอะ คนสองคนนะที่ยังไม่เบื่อนะฮะ นอกนั้นก็เริ่มละเริ่ม โหดู มีปลาตายเหมือนกัน ดูสิปลาตาย อันนี้อะไรนะ เป็นผมนะ มองทะเลไม่เคยคิดมองหาสาวใส่ทูพีซอยู่เสมอโอ้โหอันนี้มันเป็นคำคมใช่ไหมเนี่ย <laughs> มองทะเลไม่เคยคิดมองหาสาวใส่ทูพีซอยู่เสมออะไรอย่างนี้เหรอโอ้โห ช่าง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 คิดไปได้ โอ้โห น้ำสาดสองรอบแล้วไม่เราจะ ไม่เราจะยังได้อยู่ไหม ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็พาเดินดูท้องทะเลหูอื้อเลย น้ำเข้าหูก็วันนี้เดี๋ยวก็คงพาดูท้องทะเลเช้านี้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวช่วงบ่ายหรือว่าช่วงช่วงเย็นเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีก็เราก็ไลฟ์กันเป็นประจำนะครับ จนกว่าอุ้ย อุ๊ย จนกว่าไมค์เราจะพังไปข้างนึงแล้วกัน ก็ เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมคง เละเทะตุ้มเป๊ะที่สุดเท่าที่เคยเดินไลฟ์มานะ ยังกับสงกรานต์เลยนะแต่สงกรานต์ไม่มีใครกล้าสาดนะ ก็เลย ก็ใครที่อยาก มาบางแสนแต่ไม่รู้ว่าจะมาช่วงนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าจะมาน้ำขึ้นน้ำลงจะมาเล่นน้ำก็ ปัดมาดูกันได้นะครับจำชื่อ House Studio บางแสนไว้ได้ผมก็เพิ่งย้ายมาบางแสนประมาณปีหนึ่งนี่แหละช่วง นี้ นั่งเขียนงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ ว่างๆไม่ใช่ว่างหรอกก็คือตอนเช้าตอนบ่ายตอนเที่ยงตอนเย็นมาซื้อข้าวมาซื้ออาหารที่เซเว่นก็จะโผล่แวบมาพามาดูท้องทะเลกันสักเล็กน้อยนะครับผมให้เห็นสภาพบรรยากาศกันให้พอหายคิดถึงสำหรับใครที่ชอบทะเลนะ แต่รู้สึกว่าวันนี้ผมจะเปียกที่สุดแล้วเนี่ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงจากจรไปก่อนเดี๋ยวมาอีกทีก็ หลักๆก็คือช่วงเย็นครับช่วงพระอาทิตย์ตก จะพาไปเดินถนนคนเดินอีกสักรอบนึง ก็ วันนี้ เปียกปอนไปก่อนนะครับผม